ให้กับน้องมะนาว
นี่ครับยกโตเก้าชีวิตนี่
ทางด้านมุมน้ำเงินพี่ตะวันช่วยดูหน่อยครับผมสังเกตไม่เห็นว่า
ครับอยู่ที่นี่เรามองไม่เห็นนะครับเพราะมัน
ครับโดนบังนะครับมา
มันมุมมันบางอยู่ที่นี่นิดหนึ่ง
ไม่
แน่ ดูครับวันนี้นิดเทิดไทยใส่กระถาลงไปเต็มที่
เดี๋ยวนะครับน่าจะเป็นหัวหน้าคณะของ
อ่า ครับ
ปอไทยสงฆ์ไหมครับ
อ่าทีมงานทีมงานทีมงาน
ถ้าทีมงานนะครับทีมงานยังไงครับ
ครับทีมงานทีมงานครับผม
ยกที่หนึ่งครับเราวัน
ยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมแฟนมวยที่รับจับตามองให้ดีครับ มุมแดงนี่สายเลือดเลยนะครับนี่ น้องฉาสาวของปูกั๊ก แอดสันป่าตอง มุมแดงอาครับน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดาเลยครับนี่เพราะว่าวันนั้นต่อยที่ อำเภอพร้าวนี่โชว์ไว้ได้ดีมากครับสำหรับเพชรน้ำผึ้งปอไทยสงฆ์นี่ อ้าครับแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้ายครับ โอ้ยวางซ้ายเจอหมัดขวา
น้องมะนาวก็พยายามต่อยขวาครับ
นี่ครับ
พยายามเดินเข้าหาครับ
นี่ครับเพชรน้ำผึ้ง ความยาวนี่ครับเป็นประโยชน์นะครับอ้า
มะนาวเตะขวาไปทีหนึ่ง
ซ้ายเจอแข้งขวา
มะนาวค่อยๆขยับเข้าหาครับ เพชรน้ำผึ้งพยายามออก แข้งขวาหน้าครับคู่นี้เป็นมวยขวากับมวยซ้ายครับ ถ้าชอบ น้องมะนาวก็มา ขวากับซ้ายนี่ตามตำราเขาบอกใครออกก่อนได้เปรียบครับ แต่คู่นี้มันไม่แน่นะครับแหมดูแล้วปาดหัวตัวเท่าเลยครับ เพชรน้ำผึ้งไป ขวาก็ไปทีหนึ่ง มะนาว สวนด้วยแข้งขวาครับ ยกแรกก็แลกกันเจ็บๆแล้วครับพี่
ครับ ถือว่าไม่ต้องดูเลี่ยมดูเชิงเลยครับไม่ต้องวัดใจพี่ดูใจน้องแล้วโอ้ ต้องยกเครดิตการเจรจาคู่มวยจริงๆครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มพักยกหรือว่าอดีตนักชกดาวดังครับนี่เพชรลำพูนสิบสามอ่ะนี่
บรรดา
ไม่ว่าจะเป็นเซียนตุ๊แม่แตกนี่
แฟนมวยขาจรขาประจำก็เริ่มมีโบกไม้โบกมือแล้วครับ
ครับ ครับ มาแล้วครับบิวประกาศิษย์เริ่มชู
บิวประกาศสิทธิ์เริ่มชูครับสถานการณ์ก็เป็นเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
อาครับแบบนี้ ครับ ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับแฟนมวย โอ้ยเจอหมัดซ้ายครับอ้าว